พี่น้องมื้อนี้เมนูน้ำตกหมูเด้อจ้ะ น้ำตกหมู เนี่ยใส่ข้าวคั่วกันเด้อจ้ะพี่น้อง พริกผง บีบบักนาวลงจ้ะพี่น้อง มะนาวลง น้ำปลาจ้า น้ำปลา ชูรสจ้ะ น้ำปลาร้านิดนึงนะคะ หอม ใส่หอมใส่หลักพี่น้อง น้ำตกจ้ะ น้ำตกหมู อร่อยอร่อยจ้า พี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้น้ำตกหมูอร่อยอร่อย แซ่บพี่น้อง น้ำตกหมูค่ะ